รู้ไหมคะว่ากระเป๋าดักทรัพย์ของเราเป็นกระเป๋าที่ถูกหลักฮวงจุ้ยทางการเงิน ไม่พอกระเป๋าของเราฝังชิปด้วย สัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งนะคะ อย่างเช่น ทุกคนคะเห็นไหมคะ มีเกือกม้านะคะ อยู่ซ้ายและขวาและตรงซิปอีก เท่ากับเรามีเกือกม้าดึงดูดความมั่งคั่งถึง 4 ตัวนะคะ และบนเกือกม้าตรงนี้ของเรายังฝังชิปแห่งความมั่งคั่งของคนไทยนั่นคือนพเก้านะคะ เป็นความเชื่อของคนไทย และยังมีรูปโลกสีทองค่ะ ทุกคนค่ะรูปโลกสีทองอันนี้เป็นเครื่องรางของขลังที่เราควรจะมีติดไว้ในกระเป๋าสตางค์รวมถึงกระเป๋าสตางค์ของเราถูกกำกับด้วยเลข 8 นะคะ ทั้ง 4 ด้านของกระเป๋านะคะ หมายความว่าเลข 8 เป็นเลข infinity นะคะ ดึงดูดมาแล้วไม่มีที่สิ้นสุดนั่นเองนะคะ และที่สำคัญเลยทุกคนค่ะกระเป๋าใบนี้นะคะทำไมหลายๆคนที่ได้มีโอกาสได้ใช้ จึงดึงดูดโชคลาภดึงดูดหน้าที่การงาน และก็ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เพราะกระเป๋าใบนี้ของเราคือ เป็นกระเป๋าที่ออกแบบทุกขั้นตอนหรือว่าทุกชิ้นส่วนที่ฝังชิปอยู่บนนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งความมั่งคั่งดึงดูดสิ่งดีๆมาให้แก่ผู้เป็นเจ้าของนะคะ จึงเป็นเหตุว่าหลายๆคนได้มีโอกาสใช้กระเป๋าดักทรัพย์ของเรา จึง ดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตรวมถึงตัวครูแตงสาเองด้วยนะคะ ใช้กระเป๋าดักทรัพย์ใบนี้ แล้วดึงดูดสิ่งดีๆชีวิตเปลี่ยนจากการใช้กระเป๋าสตางค์ใบนี้เลยนะคะนะคะนี่คือกระเป๋าดักทรัพย์ที่หลายๆคนได้ใช้แล้วชีวิตคุณจะเปลี่ยนนะคะ ถ้าวันนี้คุณมองหากระเป๋าไว้ใช้สักใบเพื่อเปิดฮวงจุ้ยทางการเงินของตัวคุณเอง นี่เลยค่ะกับกระเป๋าดักทรัพย์ของเรานะคะ มีทั้งหมด 18 สี 18 ความหมาย 18 ความมงคล หลายๆคนถามว่าครูขาแล้วหนูจะเลือกสีอะไรนะคะ ครูแนะนำให้เลือกสีที่เราชอบมากที่สุดค่ะ เพราะสีไหนที่เราชอบสีนั้นคือสีคู่บุญแล้วเขาพร้อมที่จะสนับสนุนเรา เขาพร้อมที่จะดึงดูดสิ่งดีๆให้แก่เรานั่นเองนะคะ เลือกสีที่ตัวเองชอบมากที่สุดนะคะ